แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
ครับโจ๊กหมูกับเกาเหลาแค่นั้นแหละไม่มีชื่อท่าข้ามซอย9ข้างตลาดมารวยแหละ
ครับ สวัสดีครับ ร้านโชติมาขนมหวานตลาดบางใหญ่นะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทางร้านยอดขายตกลงเล็กน้อย ฝากร้านโชติมาด้วยนะครับ ทางร้านเนี่ยเคยออกรายการคุณต่อยจะมีขนมหลายตัวที่ได้รับ การการันตีจากรายการมานะครับผม
ร้านข้าวเหนียวบุษรินบางแคนะคะ สินค้าเราจะขายข้าวเหนียวมูลที่มีคุณภาพขายมานานกว่า 40 ปีนะ หน้าสังขยาน้ำกะทิทุเรียน เป็นห่อแบบไทยๆหอมแพ็คอย่างดี ความสะอาดรับประกัน
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ